One Crew One Sea One Story A Special Taste หลายคนรู้จักกะปิในฐานะเครื่องปรุง แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีกะปิชนิดหนึ่งที่รังสรรค์ขึ้นจากวัตถุดิบชั้นเลิศที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ณ ผืนน้ำสีครามแห่งอ่าวไทย ดินแดนที่ธรรมชาติมอบความอุดมสมบูรณ์ให้เกาะช้าง จังหวัดตราด เป็นแหล่งกำเนิดของเคยส้มโอ เคยแม่ลูก และเคยละเอียด ซึ่งเป็นเคยที่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลที่ใสสะอาด ปราศจากมลพิษ นี่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องปรุง แต่คือรสชาติแห่งความภาคภูมิใจที่ถูกหล่อหลอมจากธรรมชาติและภูมิปัญญา เคยเหล่านี้มีลักษณะเฉพาะ คือ ตัวใหญ่ เนื้อเยอะ ตาเล็ก ทำให้ได้เนื้อกะปิที่ละเอียดและสะอาด กะปิเกาะช้างจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งรสชาติที่แท้จริง ที่พร้อมจะเดินทางสู่ทุกครัวเรือน และยกระดับคุณค่าให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ องค์การมหาชน BEDO ร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ บพข. เพื่อสนับสนุนการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างยั่งยืน มุ่งผลักดันสินค้าท้องถิ่น ให้ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เพื่อสร้างมูลค่าและโอกาสใหม่ให้กับเศรษฐกิจฐานราก คุณภาพของกะปิเกาะช้างไม่ได้เกิดจากการบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากธรรมชาติ ภูมิศาสตร์ ภูมิปัญญาที่หลอมรวมกันอย่างมีเอกลักษณ์ เกาะช้างมีลักษณะเป็นเกาะ มีภูเขาและที่ราบเชิงเขา อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ไม้ของป่าเขตร้อนชื้น มีน้ำตกและลำคลอง ล้อมรอบด้วยทะเลที่มีหาดทรายยาว และน้ำทะเลใสสะอาด นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ชายฝั่งบางส่วน เป็นป่าชายเลนที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสัตว์น้ำวัยอ่อน ห่างฝั่งออกไปที่ระดับความลึกน้ำประมาณ 5-10 เมตร เป็นเขตแนวปะการังตามธรรมชาติที่สวยงาม ลักษณะภูมิประเทศเช่นนี้จึงเหมาะสมต่ออาชีพประมง จากลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศดังกล่าวทำให้เกาะช้างมีสภาพแวดล้อมที่ดี และเหมาะกับการเติบโตของเคย เคยที่ลอยรวมกันเป็นก้อนในทะเลน้ำลึกทำให้เคยที่จับได้ไม่มีสิ่งปนเปื้อน และเคยส่วนใหญ่ที่จับได้เป็นเคยส้มโอ และเคยแม่ลูก เบื้องหลังความกลมกล่อมนี้คือประวัติศาสตร์ของเกาะช้างกว่า 150 ปี ในฐานะแหล่งผลิตกะปิที่สำคัญ การทำกะปิเริ่มต้นจากการถนอมอาหารเพื่อเก็บไว้บริโภคภายในครัวเรือน โดยเฉพาะเคยที่เน่าเสียง่าย ชาวบ้านจะจับเคยได้จำนวนมาก และนำมาหมักกับเกลือจนเกิดเป็นกะปิเกาะช้าง
กะปิเกาะช้างมีความพิเศษคือมีกลิ่นหอมตามธรรมชาติค่ะ รสชาติกลมกล่อม ไม่เค็มมากจนเกินไป ปรุงง่ายค่ะ แล้วก็สีชมพูอมม่วง เนื้อเนียนละเอียดค่ะ หลังจากที่คัดเลือกทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยแล้ววัตถุดิบสะอาดแล้วเราก็จะนำมาเคล้ากับเกลือในส่วนผสมของสูตรของกลุ่มค่ะ หลังจากหมัก1คืนเนี่ยตอนเช้าเราก็นำไปตาก1แดดค่ะ หลังจากตากแดดเสร็จเรียบร้อยแห้งนำมาอัดลงบรรจุลงในถังนะคะ หมักทิ้งไว้อีก3เดือนค่ะ แล้วก็รอบรรจุขายต่อไป ทางกลุ่มต้องขอขอบคุณ BEDO นะคะ ที่เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์กะปิเกาะช้าง ให้ได้รับตา GI จนทำให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กะปิเกาะช้างมิใช่เพียงแค่เครื่องปรุงรส แต่มันคือผลลัพธ์จากความมุ่งมั่น และภูมิปัญญาที่ถูกหลอมรวมจากท้องทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ก่อเกิดเป็นรสชาติที่รังสรรค์หลากหลายเมนูอาหารชั้นเลิศ นี่คือมรดกจากธรรมชาติที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น และพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทุกครัวเรือน และในวันนี้ด้วยการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI กะปิเกาะช้างจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่สินค้า แต่คือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจที่ได้รับการรับรองในระดับสากล คุณค่าอันล้ำค่าจากพื้นแผ่นดินเกาะช้าง พร้อมแล้วที่จะถูกจดจำไปทั่วโลก จากวัตถุดิบท้องถิ่นของไทย สู่การตีความใหม่ในรูปแบบไฟน์ไดนิ่ง รสสัมผัสจากแหล่งกำเนิดที่ถ่ายทอดอัตลักษณ์ของชุมชน ผ่านรสชาติร่วมสมัยที่พร้อมให้โลกได้ลิ้มลอง